ครับสวัสดีครับ ผมนายสุนทรสุนทรรสประธานกลุ่มเกษตรกรทำไร่ภูกระดึงนะครับตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งกลุ่มเกษตรกรทำไร่ภูกระดึงก็เริ่มก่อตั้งดำเนินกิจการมาตั้งแต่ปี 2542 นะครับมีสมาชิกปัจจุบัน 172 คนครับแล้วก็ธุรกิจหลักของกลุ่มก็คือธุรกิจสินเชื่อนะครับ กลุ่มก็ได้จัดหาแหล่งเงินทุนนะครับ หลายๆ แห่งหลาย ๆ ที่นะครับมาบริการให้กับสมาชิกนะครับ แล้วก็เมื่อปีที่แล้วนะครับ ทางกลุ่มก็ได้เสนอโครงการนะครับ ขอเงินกู้กองทุนสงเคราะห์ จากกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับ ซึ่งกลุ่มเกษตรกรทำไร่ภูกระดึงก็เสนอโครงการให้กับสมาชิกเป็นโครงการปลูกยาสูบ เกษตรกรของกลุ่มที่เข้าร่วมโครงการ 50 รายเนี่ยนะครับ ก็ได้รับเงินกู้นะครับ เงินทุนจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ 50 ราย รายละ 20,000 บาท โครงการปลูกยาสูบนะครับ ซึ่งเป็นอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้หลังจากอาชีพหลักนะครับ ยาสูบพันธุ์พื้นเมืองนะครับ ปลูกยาสูบโดยอาศัยน้ำนะครับจากธรรมชาติคือน้ำจากแม่น้ำพอง สามารถที่จะหล่อเลี้ยงแล้วก็นำน้ำมาใช้ประโยชน์ในการผลิตยาสูบ แต่ละปีนะครับสมาชิกก็จะเริ่มลงมือนะครับพอปลูกครั้งแรกก็คือกล้าเบี้ยก่อนนะครับ ก็ประมาณเดือนสิงหานะครับ หลังจากกล้าเบี้ยเสร็จก็ประมาณเดือนพฤศจิกานะครับพฤศจิกาก็จะลงมือนะครับ เอากล้าเบี้ยยาสูบนี่มาปักดำนะครับ ก็หลังจากนั้นก็ประมาณ 90 วันนะครับ ก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว ไปเข้าสู่กระบวนการผลิตนะครับ ก็คือเอากางรูดเอากางใบยาออก แล้วก็นำไปบ่มนะครับ พอบ่มเสร็จแล้วมันเหลืองประมาณ 3 วันนะครับ มันเหลืองก็นำมาหั่นมาซอยโดยเครื่องซอยนะครับ หลังจากซอยเสร็จก็ไปตาก <coughs> ตาก 2 วันคือแดด2แดดหมอก2หมอกนะครับพับใส่ถุงพลาสติก10 กิโลแล้วก็จะมีพ่อค้าจากหลายแห่งนะครับพอดีปีนี้ปีการผลิต64 65ราคาดีนะครับ ปีที่แล้ว1,100ปีนี้1,250 บาท 10 กิโลนะครับไร่หนึ่งคนที่ทำเข้าใจทำเป็นดูแลดีก็ประมาณ 40 ถุง 400 กิโล ในส่วนที่กลุ่มช่วยสมาชิกหลังจากที่เก็บเกี่ยวแล้ว ช่วงนี้พ่อค้าที่จะเข้ามากลุ่มเขาก็ไม่ค่อยเข้ามา เพราะว่าเรื่องยาสูบนี่ ที่จะเข้าโรงงานมันก็ยาก กลุ่มก็ได้ประสานกับทางสหกรณ์นะครับ เป็นเครือข่ายกับสหกรณ์การเกษตรภูดึง จำกัดเขาก็มีพ่อค้าของเขาอยู่ นะครับ ถือว่าพ่อค้าก็แย่งกันอยู่นะครับ ในด้านการตลาดการขายนี่ปีนี้กลุ่มไม่มีปัญหา มันก็ไม่เคยมีนะปัญหาขายไม่ได้ มีแต่ไม่พอขาย <laughs> จะมีปัญหาก็เพียงวัสดุการเกษตรต่างๆนะครับ ปีนี้รู้สึกว่าปัจจัยการผลิตต่างๆ วัสดุการเกษตร พวกปุ๋ยพวกอะไรแพงขึ้นเท่าตัว ซึ่งปุ๋ยที่มาใส่ยาสูบมันก็ไม่ได้เป็นปุ๋ยทั่วไปนะครับ มันเป็นปุ๋ยที่เขาเคยใช้ รองพื้นอย่างสูตร15แล้วก็ปุ๋ยยาเมาแล้วก็ยูเรียเม็ดใส นะครับภัยธรรมชาติ นะครับสิ่งที่เคยที่ผ่านมา อย่างปีนี้ภัยธรรมชาติคือฝน ฝนตกตรงไหนที่ลุ่มนะครับ ที่เป็นที่ลุ่มอุ้มน้ำ คือยาสูบนี่มันเป็นพืชที่ ขาดน้ำไม่ได้ แต่ไม่ชอบน้ำมาก พอฝนตกมามันไม่มีที่ไปดินอุ้มน้ำเขาเรียกว่ามันตายยุบนะครับ ใบมันยุบมันยังไม่แก่เต็มที่ยุบพอยุบมันก็เสียหายเลย นะครับ เอาไปทำเป็นยาอะไรก็ไม่ได้ ไปทำอะไรก็เหม็นนะครับเหม็นขิวนะครับ มันต้องแก่ได้ที่ ทีนี้เกษตรกร ก็คุยกันราคายาสูบมันก็แพง ในการผลิตยาสูบให้พ่อค้าเนี่ยเขาซื้อราคาแพงเราก็ต้องทำดีให้เขา นะครับ มีข้อตกลงกับสมาชิกว่า ถ้าหากจะขายยาสูบอย่าให้เขามาตำหนิสมาชิกของเราว่าขายยายัดไส้นะครับ ยาดำยาไม่ดียัดไส้ไปนะครับ ก็ไม่อยากให้เกิดปัญหา สมาชิกของกลุ่มแล้วก็ชาวบ้านที่อยู่โซนที่ปลูกยาสูบในริมน้ำพองเนี่ย ที่จะใช้หนี้ได้ที่จะมีเงินซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่เราต้องการก็คือยาสูบ ทำนาก็ทำไปข้าวก็ไม่มีราคา อ้อยก็ทำไปแต่ว่าต้นทุนสูง แต่ว่า ผลผลิตเนี่ยมัน มูลค่าเนี่ยมันไม่ได้เท่ายาสูบนะครับ